ดูทางผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่นนำผู้ต้องขังร่วมสวดมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันแม่แห่งชาติเพื่อพัฒนาพฤตินิสัยที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ต้องขังให้สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขภายหลังจากพ้นโทษนะคะมีรายงานพิเศษมาให้ชมกันค่ะ
ผู้ต้องขังกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนกำลังร่วมกันสวดมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือวันแม่แห่งชาติเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโครงการบวชเนกขัมมะที่เรือนจำกลางขอนแก่นจัดขึ้นซึ่งสอดคล้องกับทิศทางการบริหารงานราชทัณฑ์ของอธิบดีกรมราชทัณฑ์การบวชเนกขัมมะเป็นการละชีวิตทางโลกไปสู่ชีวิตอันบริสุทธิ์เป็นการปลดเปลื้องตนจากโลกียวิสัยไปบำเพ็ญเพียรเพื่อปลอดจากการทำบาปรวมถึงสละสิ่งที่ไม่ดีงามหรืออกุศลอีกทั้งยังเป็นการศึกษาฝึกหัดพัฒนาชีวิตทั้งกาย วาจา จิตใจ และปัญญาให้ดี มีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องซึ่งเรือนจำกลางขอนแก่นได้เห็นถึงความสำคัญจึงให้ผู้ต้องขังเข้ารับการอบรมและเรียนรู้ฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการประพฤติตัวให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และระเบียบวินัยของทางเรือนจำขณะเดียวกันก็มีหลักปฏิบัติในการดูแลรักษาสุขภาพให้มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจโดยได้นิมนต์พระอาจารย์สุบรรณสิริธโรวัดถ้ำผาเกิ้งมาแสดงธรรมเทศนาเพื่อขัดเกลาจิตใจ หนึ่งในผู้ต้องขังที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้พูดด้วยท่าทีสงบว่าตนเข้าร่วมโครงการเป็นปีที่สองแล้วซึ่งการได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีทำให้ตนเข้าใจตนเองและได้ทบทวนเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมบอกว่าการนำธรรมะเข้ามาช่วยนั้นทำให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตและการปฏิบัติตนให้เป็นคนดีไม่เป็นภาระของสังคมอีกทั้งเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติปีนี้แม้ตนจะไม่ทราบว่าขณะนี้ผู้เป็นแม่จะจดจำลูกตนเองได้หรือไม่แต่ตนก็พยายามประพฤติตัวดีให้ผู้เป็นแม่ภูมิใจ
เรา ตกอยู่ในสภาวะอย่างนี้นะครับเพราะว่า ใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การพัฒนาจิตใจนี่ มันต้องพัฒนาอยู่ตลอดครับ เพราะว่ามันมีช่วงที่อ่อนแอ มากๆเลยสำหรับผู้ต้องขัง แล้วทีนี้ พอเราเราได้รับโอกาสฝึกตัวเองพัฒนาตัวเอง เผื่อวันข้างหน้าเราจะ ได้มาทำในสิ่งที่มัน คือมันทำร้ายตัวเองมาเยอะแล้วครับ แต่ทำสิ่งดีๆที่มันตอบแทน แผ่นดินบ้าง ผู้ให้กำเนิดบ้าง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแม่จะจำได้ไหมแต่ว่าคือคิดว่าท่าน จะรับรู้ว่าเราจะไม่ สร้างปัญหาให้ท่านอีกแล้ว
การนำธรรมะเข้ามาช่วยขัดเกลาจิตใจเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้ผู้ต้องขังเกิดความอ่อนโยน ลดความโหดร้ายแข็งกระด้าง เช่นเดียวกับผู้ต้องขังหญิงรายหนึ่ง โดยปกติแล้วตนมักจะสวดมนต์ไหว้พระและปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ จึงรู้สึกดีใจเมื่อมีโอกาสได้เข้าร่วม
สิ่งสำคัญในการที่เรามาอยู่ที่นี่เรา ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมะจากหลวงพ่อมีแต่เราปฏิบัติธรรมเองซึ่งเรา ทำอยู่ในเรือนนอนแต่ในการที่พอรู้พอทราบว่าเราจะมีการบวชถือศีลแปดก็รู้สึกว่าดีใจอยากจะอยากจะเข้า
นายจักรลิ่มบุตรผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่น กล่าวว่าการบวชเนกขัมมะในครั้งนี้ยังมีผู้ต้องขังอีกจำนวนมากที่ต้องการเข้าร่วม ทางเรือนจำจึงมีการถ่ายทอดสดการแสดงธรรมเทศนาไปยังเรือนนอนของผู้ต้องขังรายอื่นๆอีกด้วย
ผู้ร่วมโครงการเนี่ยก็สมัครใจมากกว่านี้ แต่ว่าสถานที่เราไม่เพียงพอ ซึ่งเราก็จะจัดเป็นรุ่นๆไปครับ หมายถึงว่าจะจัดให้ให้ครบเกือบทุกคนภายในเรือนจำนะครับ สามพัน กว่าคนเนี่ยเราจะจะจัดให้หมด จิตใจเขาก็อ่อนโยนขึ้นนะครับ ได้รับการฟื้นฟูด้านสภาพด้านจิตใจ ก็ทำให้ความกระด้างที่ต้องมาอาศัยอยู่ในนี้ หรือความเครียดของเขาลดน้อยถอยลงครับผม
การปฏิบัติธรรมในโครงการบวชเนกขัมมะครั้งนี้ เป็นการบำบัดและแก้ไข รวมถึงพัฒนาพฤตินิสัยที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ต้องขัง ทำให้มีจิตใจที่อ่อนโยน สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขในอนาคต เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดขอนแก่น
ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางเรือนจำกลางขอนแก่นได้จัดขึ้นนะคะเป็นการขัดเกลาจิตใจด้วย
ค่ะ ดีนะเขาจะได้รู้สึกเหมือนกับว่าอ่ะ
อืม
ออกมาแล้วจะได้คือรู้สึกดีอ่ะดีตั้งแต่ข้างในแล้วนะคะ
ค่ะ